Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่านะครับถือว่าเป็นภาพบรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะครับของครอบครัว โรงเรียนโนนสูงศรีธานีของเราครับ ครับผมและเพื่อนะครับเป็นการแสดงความยินดีนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านผู้อำนวยการนะครับโอกาสนี้ก็จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้อำนวยการจักรพันธ์จงเป็นกลางนะครับเป็นตัวแทนนะครับของจากคณะผู้บริหารและก็คณะครูนะครับได้อวยพรวันเกิดนะครับให้กับท่านผู้อำนวยการของเราครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับในนามของบุคลากรโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ขอแสดงความยินดีและวันนี้พวกเราได้ชื่นชม ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ความรักความอบอุ่น กับท่านผู้อำนวยการ ทุกครั้งที่ผ่านมานั้นนะครับเราก็คงไม่มีบรรยากาศอย่างนี้ นะปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่พิเศษ สำหรับท่านผู้อำนวยการเกชาเหมือนวาจา เพราะนั้นในนามของบุคลากรโรงเรียนโนนสูงศรีธานีคณะวิทยากรที่มาร่วมให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ ขอน้อมนำ สิ่งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระศรีรัตนตรัย ที่ท่านผู้อำนวยการเกชาเหมือนวาจาเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาบารมี ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนโนนสูงศรีธานีแห่งนี้ จงคุ้มครอง ปกปักรักษา ให้ท่านผู้อำนวยการเกชาเหมือนวาจา จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในสิ่งที่ดีงาม นำพาบุคลากรของโนนสูงศรีธานี ให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดไปนะครับ ขอให้พวกเรา แสดงความ ชื่นชมยินดีกับท่านผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรบมือครับ
ครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวศรีธานีนะครับลูกฟ้าขาวทุกคนที่ได้อวยพรวันเกิดเซอร์ไพรส์มากนะครับ ปีนี้ผออายุห้าสิบสี่ปีนะครับ ห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า ก็ชีวิตนี้ก็ขอให้ตัวเองมีความสุขความเจริญก้าวหน้าและขอให้พี่น้องทุกคนชาวฟ้าขาว ศรีธานีขอขอให้มีความสุขความเจริญนะครับก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป อนาคตก็ขอให้ พวกเรานั้นได้ร่ำรวยนะครับ ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนโนนสูงศรีธานี พัฒนาลูกหลานของพวกเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังหลักของประเทศชาติ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปพบปะพี่น้อง ศิษย์เก่านะครับ ชาวศรีธานีที่ ก็จัดที่อะไรนะ เขายายเที่ยงนะครับ เขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ พอดีไปเจอกัน ไปศิษย์เก่ารุ่นรุ่นเมียผมนั่นแหละ ปีสามศูนย์นะครับเขาเลี้ยงรุ่น เขาก็เลยร้องเพลง Happy Birthday ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ไปหนึ่งยก แต่ว่าไม่ได้นอน ก็ขออนุญาตกลับมาเพราะว่า พรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมต้องมีภารกิจมาหาพี่น้องเราที่ที่นี่เพื่อที่จะทำการอบรมนะครับ ก็มีความสุขดี ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเราชาวศรีธานีทุกคนนะครับที่ได้จัดกิจกรรมวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่านผู้